มาพี่น้องยำไข่เป็ดครับผมเมนูแซ่บๆมื้อนี้อันดับแรก ผม ต้มไข่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนแรกพี่น้องเตรียมไก่ไก่สับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มีรสชาตินะพี่น้องแล้วเราเอาไก่มาลวกมาลวนแบบ ลวกให้มันสุก พี่น้องสิขัวก็ได้เด้อครับพี่น้องขัวเอาก็ได้หรือลวกเอาก็ได้ครับให้มันสุก ไก่ ต่อมาเราจะมาเตรียมน้ำราดนะพี่น้องนะเราจะเตรียมน้ำราดก่อนเด้อ อันดับแรกเราสิมาซอยพริกก่อน ผักชีเด้อครับพี่น้อง ซอย ซอยเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ครับจะเป็นหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้เด้อพี่น้อง ได้คือกันครับหอมแดงบ้านเฮานี่แหละบ้านนอกบ้านนอกรถ ก็ได้คือกัน ประมาณสองหัวเนาะพี่น้องเนาะใส่เข้าไป ประมาณนี้ครับเพื่อความแบบ สดชื่นนะพี่น้องแตงกวามันสิให้ความสดชื่นเฮาก็ซอยเอา จักหน่อยเนาะพี่น้องใส่เข้าไปให้มันมีความสดชื่นจักหน่อย ขั้นตอนต่อมา น้ำปลาครับใส่น้ำปลาเลยเนาะน้อง ประมาณ สามช้อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บเอาลงเลยครับ นวดให้มันเข้ากัน ต่อมาก็จะเป็นมะนาว มะนาวนะครับพี่น้องใส่มะนาวเข้าไปเลยใส่มะนาวเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติม เป็น ผงนัว คนให้มันเข้ากันพี่น้องตีมันเข้ากันแล้วเราก็ชิมเบิ่ง เฮ็ดน้ำมันแล้วแล้วเนาะ เราก็สิเอาผักที่เราเตรียมไว้มาลง ในนี่รวด คนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยพี่น้องมาผมสิพาแต่งจานมัน เราเอาไก่ลงเลยพี่น้อง ไก่ที่เราเฮ็ดครัวไว้เนาะที่ลวกไว้แล้วเนาะปรุงรสจักหน่อยใส่เกลือมันสิมีความนัวจักหน่อยครับ ใส่ไก่เข้าไปเลย ทีนี้ เราเตรียมเครื่องยำเข้าไว้แล้วเนาะเราก็ราดเลยพี่น้องบัดนี้ ผักที่เราเอามาเราก็ราดเลย นี่ เอาน้ำราดเลย ราดเลย เรียบร้อยครับผม แซ่บๆครับ ยำไข่เป็ด เมนูแซ่บๆจากเชฟกรครับ